2กำลัง 2x กำลัง2พี่ทำให้ดูอย่างเดียวเราตั้งใจฟังให้เข้าใจ2กำลัง x กำลัง2บวก 2x บวก2เท่ากับ2กำลัง5บวก 4x เขาถามว่า หา x กำลัง2ลบ 2x ว่ามีค่าเท่ากับเท่าใด อันนี้เป็นข้อสอบสามัญ สามัญนี้จะสอบสำหรับสายแพทย์เนี่ยถ้าเราตั้งใจว่าอยากเรียนหมอเภสัชทันตะพวกเนี้ยก็คือต้องสอบไอเนี่ยเขาเรียกว่าข้อสอบ9วิชาสามัญ นะใครอยากเรียนหมอคือต้องเก็บข้อนี้เลย ก้อนนี้พี่เริ่มจากก้อนนี้ คือถ้าเลขชี้กำลังบวกกันเนี่ยหลักการก็คือเหมือนเดิมถ้าเราไปต่อไม่ได้เราต้องแปลงกลับแปลงกลับเป็นตัวฐานคูณกันแสดงว่าถ้าพี่แปลงกลับเราก็จะได้2กำลัง x กำลัง2อันนี้คือก้อนแรกเนาะแล้วก็คูณกับอีกตัวหนึ่งต้องเป็น2กำลัง2อะไร 2x เป็น2กำลัง 2x อีกตัวหนึ่ง2กำลังอะไร2ได้4แล้วก็ก้อนนี้ก้อนขวา เลขชี้กำลังมันบวกกันก็แปลงกลับเป็น2กำลัง5ใช่ไหมคูณกับใครนะ2กำลัง 4x 2กำลัง5ได้32คูณ2กำลัง 4x แล้วก็ข้างหน้าตัวนี้เหมือนเดิม เป็น2กำลัง 2x กำลัง2กี่ตัวแปร <laughs> เอางี้พี่ใบ้ให้มากกว่า1ชัวร์ <laughs> สองอ่ะสองตัวแปรอันแรก อันนี้ พี่ว่าต้องเป็นเลข2ยกกำลังอะไรชัวร์ๆอ่ะพี่ขึ้นต้นให้2กำลัง2กำลัง x แล้วก็ กำลัง2อ่ะอันนี้เป็น a ตัวหนึ่ง ตัวนี้นะตัวนี้2ตัวนี้เดี๋ยวพี่เขียนแยกให้มันเป็น2กำลัง 2x กำลัง2ถ้าพี่เขียนอีกแบบหนึ่งมันก็จะเป็น2กำลัง x กำลัง2ทั้งหมดกำลัง2อันนี้คือเหมือนกันไหม เหมือนกันใช่ไหมเพราะว่าถ้าเราเอาเลขชี้กำลังคูณกันจะได้ตัวเดิมที่พี่เขียนแบบนี้เพราะว่าเราจะได้มองออกว่าคือ a กำลังอะไร a กำลัง2ก้อนแรก a กำลัง2ก้อนนี้ แล้วก็บวกกับ ตัวนี้เนาะ2กำลัง x กำลัง2ตัวนี้เราให้เป็นใคร เป็น a อีกตัวหนึ่งอะ เป็น b อ่ะใครเป็น b นะ2กำลัง 2x ตัวนี้คือ b แสดงว่ามันจะเป็น a เป็น b แล้วก็คูณ4ก็คือ 4ab ก้อนนี้32คูณกับอันนี้ให้เป็นใคร c ไม่สิอันนี้ให้เป็นใคร
B กำลังสอง
b กำลังสองโอ้ยแสดงว่าง่ายไปดีข้อนี้ มันเป็น2กำลัง 4x เนาะก็คือ2กำลัง 2x ทั้งหมดกำลัง2เพราะว่า2กำลัง 2x ตัวนี้คือ b มันก็เลยเป็น b กำลัง2มันจะเท่ากับ32 b กำลัง2เราก็ย้ายไปลบแล้วก็แยก2วงเล็บ มันก็จะได้ว่า a กำลัง2ไปบวกกับ 4ab แล้วก็ไปลบกับ 32b กำลัง2ทำเหมือนเดิมเลยคือแยก2ตัวแปร เอางี้พี่ช่วย a กับ a เราก็ที่เหลือจัดการเอง คูณกันข้างหลังได้ b กำลังสองพี่ช่วยอีกต้องเป็น b กับ b ลบ32กับบวก4คูณกันได้ลบ32แต่รวมกันได้บวก4บวก8กับ ลบ4ก็คือมันจะมี2ค่าใช่ไหมเราก็จับแต่ละก้อนเท่ากับ0จับแต่ละก้อนเท่ากับ0ก้อนแรก เราจะได้ว่า a เท่ากับลบ 8b อีกก้อนหนึ่งก็จะเป็น a เท่ากับ 4b แล้วก็แทนค่ากลับเข้าไป a เนี่ยเราแทนเป็น2กำลัง x กำลัง2ตัวนี้2กำลัง x กำลัง2เท่ากับลบ8แต่พี่มองว่า8เนี่ยมันต้องทำให้เป็นฐาน2ก็คือแปลงเป็น2กำลังอะไร2กำลัง3แล้ว b ตัวเนี้ยมันเราก็สมมุติมาจาก2กำลัง 2x แล้วคู่นี้ก็จับเลขชี้กำลังมาบวกกัน เราก็จะได้ว่า2กำลัง x กำลัง2เท่ากับตัวนี้มีลบอยู่เนาะลบ2กำลัง3บวก 2x คำถามก็คือเราเทียบเลขชี้กำลังได้ไหม ไม่ ได้หรือไม่รู้ได้หรือไม่ได้ ไม่ได้เพราะว่า ฐานไม่เท่ากันทำยังไงให้ฐานเท่ากัน <laughs> ถ้าคุณลบลบจะไปอยู่ด้านไหน เราจะไปอยู่ด้านนี้แทนอันนี้ก็จะเป็นบวกแสดงว่าได้ไหม ไม่ได้อันนี้ยังไงก็เทียบไม่ได้และทำให้ฐานเท่าไม่ได้ด้วยเพราะว่าถ้าเราคูณลบทั้งสองข้างอ่ะลบก็จะมาอยู่ด้านซ้ายแทน อันนี้ก็เทียบไม่ได้เพราะว่าฐานไม่เท่าจดไว้นะฐานไม่เท่ากันเลยเทียบเลขชี้กำลังไม่ได้ ฐานไม่เท่ากันเลยเทียบเลขชี้กำลังไม่ได้ อีกอันนึงได้เพราะว่าพอเราแทน a เป็น2กำลัง x กำลัง2 4ก็เป็น2กำลัง2เนาะแล้ว b ก็เป็น2กำลัง 2x คู่นี้ก็จับเลขชี้กำลังมาบวกกันเราก็จะได้ว่า2กำลัง x กำลัง2เท่ากับ2กำลัง2บวก 2x แล้วก็เทียบเลขชี้กำลังใช่ไหมตัวนี้เราจะได้ว่า x กำลัง2เท่ากับ2บวก 2x เราจะหาค่าอะไรx กำลัง2ลบ 2x ต้องหาอะไรมาก่อน เอางี้อ่ะ ตอบได้เลยข้อนี้ ตอบ <laughs> ตอบเท่าไหร่ ตอบ2ตอบ2เพราะว่า พอเราย้าย 2x กลับมาลบเนี่ยมันก็คือตัวที่โจทย์ถามพอดีเราก็ไม่ต้องหาค่า x ใช่ไหมมันต้องสังเกตเนี่ยตอบ2ถ้าใครไปหาค่า x อีกทีหนึ่งก็คือมันต้องใช้สูตรลบ b จำสูตรลบ b ได้ไหมบวกลบ square root อะไรพวกนี้คือเยอะมาก ก็คือข้อนี้ตอบ2ป้าข้อสุดท้ายของเรา